สวัสดีแฟนคลับของ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งทุกท่าน พบกับผมณเดชน์มาริโอคลิปนี้นะฮะผมมีรถสวยมาแนะนำนะฮะและก็เป็นสุดยอดรถสี่ประตูอเนกประสงค์ที่แต่งสวยสบายพร้อมใช้และฮะที่สำคัญคือเป็นสุดยอดรถกระบะที่หลายๆคนตามหานั่นก็คือ A หกเจ็ดเจ็ด Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E Double Cab ปี สองพันสิบสอง รายละเอียดจะเป็นยังไงนะฮะและจะสวยขนาดไหนเนี่ยก็ต้องขอบอกว่าต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับผมนะสำหรับคันนี้พลาดไม่ได้นะฮะสำหรับคนที่เป็นสายแรง สำหรับคันนี้นะฮะจะเป็น Toyota Hilux Vigo สองจุด ห้า E Double Cab ปี สองพันสิบสอง นะฮะหรือเรียกสั้นๆว่าจะเป็น Toyota Vigo แชมป์ตัวเตี้ยนั่นเอง สำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสุดยอดรถที่หลายๆคนตามหานะฮะและมีความพิเศษด้วยคือจะเป็นรถสวยลำดับที่หนึ่งหรือมีผู้ครอบครองรายเดียวกันเลยนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่านะฮะสุดยอดมากๆเลยและที่สำคัญนะฮะคันนี้เนี่ยมีเลขไมล์น้อยมากนะฮะเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญคือไม่มีประวัติจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกลับใหม่แน่นอนแถมยังมีสุดยอดบริการหลังการขายนะฮะที่รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นานสูงสุดถึง สิบ ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร และมีบริการ เอ็ม เอส ไอ ที่ให้คุณปลอดทุกค่าใช้จ่ายในการดูแลรถเป็นเวลานานถึง หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตร มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานถึง หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมน้ำมันหมด รถสตาร์ทไม่ติดติดลมยางรั่วไม่ต้องกลัวฮะแถมยังมีบริการรถลากรถสไลด์คอยดูแลให้คุณตลอดเวลา และยังมีบริการรถสำรองใช้งานนะฮะให้คุณสนุกไม่มีสะดุดด้วยกับสุดยอดบริการหลังการขายของเรา มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งภายนอกคันนี้นะฮะจะเป็นสีแดงสดไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะฮะสวยใสทั้งคันกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ multi-reflector และไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ตำแหน่งกระจกมองข้างพร้อมครอบโครเมียม ด้ามมือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมเสริมความหล่อดุดันด้วยล้อ Max ที อี สามสิบเจ็ด ขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางขนาด สอง สี่ ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด คันนี้ตกแต่งมาด้วยท่อเสียสแตนเลสปลายท่อสีไทเทเนียมเสียงหล่อเร้าใจ คันนี้นะฮะเราได้ทำการเช็คเบรกเช็คคลัตช์เช็คช่วงล่างพ่นสีกันสนิมเรียบร้อย ภายในคันนี้นะฮะจะเป็นแบบสีเบจตัดกับสีเทา ส่วนเบาะนะจะเป็นเบาะผ้าหนานุ่มนั่งสบายสไตล์ standard ทำการฟอกเบาะฟอกพรมใหม่สวยสะอาดทั้งคันมั่นใจหายห่วง ตกแต่งมาด้วยเครื่องเสียงแน่นๆพร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ เดี๋ยวเรามาลองสมรรถนะของคันนี้กันเลยนะฮะว่าจะสุดยอดขนาดไหนแล้วก็ขับสบายอย่างที่บอกจริงไหมนะฮะเอาละนะฮะวันนี้พบกับน้องปอนนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โกงสวัสดีครับน้องนัน
นะครับ น้อง โอ้ย ครับผมนะน้อง
อ่า เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ
วันนี้ก็จะทดลองขับโดยคุณปอนนฤเบศนะครับผมนะ
ครับผม ในเบื้องต้นนะครับ โอ้โห เหยียบปุ๊บอัตราเร่งมาเลยเนาะ
โอ้โห แบบพังอะเลยอ่ะพังเลย
ใช่ใช่ ดูนะครับ เบาะติดหลังเฮ้ย
หนังติดเบาะ
อ่า อ่าลองขับไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคนะครับผมนะเส้นทางที่เราใช้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าจะเป็นแบบถนนเขาเรียกว่าถนนคอนกรีตนะครับผมนะซึ่งจะมีความแข็งกระด้างในตัวอยู่แล้วนะครับผมนะแต่คันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านะฮะ
คันนี้นี่ ครับ
ถือว่าแข็งนิดนึงไหมนิดนึงนะ
นิดนึงนะ
เพราะว่าคันนี้เนี่ยได้ทำการโหลดลง
โหลดนะ
หนึ่งจุดห้า
อ่า
นิ้วนะครับผมนะก็จะมีความแข็งแต่ในเรื่องของความสปอร์ตอัตราการเร่งจะดีขึ้นครับ
ครับผม เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่านี่ผมทำอย่างนี้เลย
เป็นยังไง เฮ้ย
นี่
สามารถปล่อยรถ
เห็นไหมครับ ด้วยความเร็วที่
ปล่อยมือ
ห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
อ่า
นั่นแปลว่านะฮะศูนย์ของคันนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลย
ครับผม
นะครับวันนี้ไม่ได้อวยนะต้องบอกว่าศูนย์เนี่ยเราคือไม่ธรรมดาฮะเพราะ
ครับ
รถเนี่ยก่อนที่เราจะเอามาตั้งวางขายเนี่ยเราทำการเช็คเบรกเช็คคลัตช์เช็คช่วงล่างนะฮะแล้วก็พ่นสีกันสนิมมาให้เรียบร้อย
อ่า ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้รถคันนี้ไปเนี่ยนะฮะเอาไปขับอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราลองมาดูกัน
อ่ะ ดูอะไร
อ่ะก็ลองมาดูกัน
<laughs> โอเค มาดูสมรรถนะในการขับนะครับ เบื้อง
สมรรถภาพ
อ่า สมรรถภาพในการขับนะครับ
เฮ้ยสมรรถนะ
โอ้
ถูกแล้ว
อ่า เบื้องต้นนะครับ ที่ผมลองขับดูแล้ว มีความรู้สึกกระโดดกระโดดนิดๆ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ
อ่า
ว่าเป็นรถโหลดเตี้ย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อัตราการเร่งเนี่ย ผมว่าโอเคมากเลย
ขับขับแรงแล้วเหรอในชีวิต
อืม แค่นี้ก็พอครับ
ปกติคุณนฤเบศเนี่ยขับ อ่าขับรถเร็วไหม
ไม่ค่อยเร็วครับ
เน้นความปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ ในชีวิตประจำวันขับอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงครับ
โอ้โห พอดีเลย
อ่า
โอ้โหทำไม
<laughs> อ่า โอเคครับ ตอนนี้นะก็รู้สึกว่า แอร์นะครับ ก็เย็นมาก เนาะ ขนาดแค่เปิดแค่เบอร์สองยังรู้สึกเย็นเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟิล์ม
ฟิล์มนี่จะเป็นฟิล์มรัตภูมิแฮ่
ครับ
แล้วก็ที่พิเศษเลยนะสำหรับคันนี้นะฮะก็จะตกแต่งมาด้วยเครื่องเสียงนะที่มีหน้าจอรองรับนะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อย่างที่ได้กล่าวไป
ครับ
นะครับแต่พิเศษก็คือมันจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าปรี
ปรีปรับแต่งเสียงครับ
นะ อ่าแล้วก็จะมี power ด้วยนะครับผมนะ
อ่า
ทำให้เสียงเนี่ยออกมาได้อย่างมีคุณภาพแน่นจุกอกแน่นอนนะครับ โอ้โหคันนี้นะรุนแรงมากรู้สึกคันนี้นะฮะจะปรับแต่งจูนมานะครับผมอัตราการเร่งของคันนี้เนี่ยสุดยอดมากๆนะ
ครับ
ขึ้นชื่อจะเป็นเครื่องยนต์ สอง เค ดี นะฮะพร้อมกับ วี เอ็น Turbo เนี่ย
ครับผม
สามารถให้ความแรงได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันเลยนะคันนี้
ครับ
นะเรียกได้ว่านะฮะขับกระจุยนั่งกระจาย
อ่า
ขับสบายหายห่วงเพราะนั่งกระจุยเอ๊ะ <laughs> เอ้านี่มีนี่ด้วยนะฮะมีระบบเทอร์โบหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนกับ The Fast ปลดปุ๊บอ๋อมันเป็นเปิดเครื่องเสียงนั่นเอง
เปิดเครื่องเสียงเปิดปีเปิดปี
อ๋อ โอเคแหมเท่มากเลยนะปรับแต่งมาเรียบร้อยนะครับผม
ใช่ครับ อ่าอะไรดังครับ
มีระบบการสะเทือนด้วยสะเทือนบักบักเลยมีคำคมอะไรจะให้แฟนเพจไหม
มีด
ว่า
มีด
มีด
ครับ
เฮ้ยคมบาดใจเลยอะ
<laughs> อ่าก็คือพี่คงขอคำคมใช่ไหมผมก็ให้คำคมไปแล้วไง
ได้ครับผม
มีด
รถสีแดงราคาไม่แพง
เขาบอก
ไว้วิ่งซื้อแกง
เออ
แถมแรงอีกด้วย
อ่า
อ่าดี ผมขอคำคมสักหนึ่งตับได้ไหม
ได้ครับ
อะไรฮะ
รถสีแดง
ไว้วิ่งซื้อแกง
รถสีแดงไว้วิ่งซื้อแกงไม่แพงได้ไงเฮ้ย
มึงเพลงอะไรมาถูกจะบ้าตาย
เอาไว้ไอ้
ต้องไปอีกรอบนึงเหรอ
ขอขอขออีกทีไม่ไม่เราเราแค่นี้
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เอาใหม่ดิอะไรนะนั่น
อ่าเดี๋ยวเราเราเราทำอย่างนี้
เออเอาไหม
รถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่งซื้อแกงแถมแรงอีกด้วย
อ่า
พี่พี่พี่พูดให้เต็มทีดิรถ
เออ ผมขอคำคมสักหนึ่งตับได้ไหมครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ต้องพูดอีกรอบนึง
เออ
พูดก่อนนี่
ผมอ๋อรถสีแดงไว้วิ่งซื้อแกง
ไม่ รถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่งซื้อแกง
อ๋อรถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่งซื้อแกง
ไม่
แถมแรงอีกด้วย
แถมแรงอีกด้วยรถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่งซื้อแกงแถมแรงอีกด้วย
รถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่งซื้อแกงแถมแรงอีกด้วย
เนี่ย ผมขอคำคมสักหนึ่งตับสำหรับคันนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับผมรถ
รถสีแดง
รถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่งซื้อแกงไม่แรงได้ไง
แรงแถมแรงอีกด้วยเดี๋ยว
อ่า
ขอคำคมสักหนึ่งตับได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งแต่แรกกัน
ผมขอเอ่อน้องน้องปอนครับผม
ครับผม
ผมขอคำคมสักหนึ่งตับสำหรับคันนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับรถสีแดงไว้วิ่งซื้อแกง
เมื่อ
ฮะ
ราคาไม่แพง
อ๋อรถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่งซื้อแกง
เออแถมแรงอีกด้วย
อ่าแถมแรงอีกด้วย
เออนฤเบศหรือปอน
ปอน
น้องปอนครับ
ครับผม
ผมขอคำคมนิยามสำหรับรถคันนี้สักหนึ่งตับได้ไหมครับ
ได้เลยครับรถสีแดง
ราคาไม่แพง
ขอทีขอ
ราคาไม่แพง
อ่ะรถสีแดงราคาไม่แพงไว้วิ่ง
ไว้วิ่งซื้อแกง รถสีแดง รถสีแดงราคา
รถสีแดง ไม่แพง
เงิน ซื้อแกง
ไว้วิ่งซื้อแกง
เอ่อ แรงอีกด้วย
แถมแรงอีกด้วย
เออ สีแดง ราคาไม่แพง วิ่งซื้อแกง แรงอีกด้วย น้องปอนครับ
ครับผม
ผมขอคำคมเกี่ยวกับคันนี้สักหนึ่งตับได้ไหมครับ
โอ้โหได้มากเลย
มึงจะมาอะไร
<laughs> ไอ้ใครดีใครดี
อะไร รถปอน
เหนื่อยวะ
สามสองหนึ่งน้องปอนครับ
ครับผม
ผมขอคำคมที่เกี่ยวกับรถคันนี้ให้สักหนึ่งตับด้วยครับ
โอ้โหได้เลยครับ รถไม่แพง ฮะ
รถสีแดง พ่อ
เอาเอาไป
รถสีแดงราคาไม่แพง
ปวด ไปวิ่งซื้อแกง
ไว้วิ่งซื้อแกงแถมแรงอีกด้วยได้ไหม
เยี่ยม
น้องปอนครับ
ครับผม
ผมขอคำคม ที่เกี่ยวกับรถคันนี้สักหนึ่งตับได้ไหมครับ
ได้เลยครับรถสีแดงไว้วิ่งซื้อแกงราคาไม่แพงแถมแรงอีกด้วย
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้โห อ่า
เอาล่ะนะฮะส่วนรถในใจของคุณจะเป็นคันไหนนั้นต้องเป็นคุณแล้วแหละที่จะต้องเข้ามาชมกับพวกเรา มาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E Double Cab ปี สองพันสิบสอง คันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะอยากจะครอบครองรถสวยแบบนี้ง่ายๆนะฮะเพียงแค่ คลิกไปที่เพจ Mario Motor รถสวยลำดับที่หนึ่ง ไลน์ at s i Mario Motor TikTok Mario Motor net ไอ จี Mario mkt และ YouTube Mario Motor รถสวยลำดับที่หนึ่งสำหรับราคาคันนี้นะฮะจะอยู่ที่ราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นผ่อนสบายๆเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้น มั่นใจด้วยสุดยอดบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นานสูงสุดถึง สิบ ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร บริการ เอ็ม เอส ไอ ที่คอยดูแลให้คุณปลอดทุกค่าใช้จ่าย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และสุดยอดบริการหลังการขายอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะหากใครนะฮะที่สนจิตสนใจก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยด้านล่างนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Mario Motor รถสวยระดับที่หนึ่งทุกท่านคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจะเป็นคันไหนต้องไปติดตามกัน